ในโลกที่เราอยู่อยู่เนี่ยนะคะมันยังมีบางแง่บางมุมของโลกที่เราเข้าไปไม่ถึงจริงๆนะคะเรียนถามคุณต้นว่ามันมีเรื่องนี้จริงๆเหรอการประมูลผู้หญิงเพื่อขายบริการทางเพศผ่านทางออนไลน์
อืม แล้วไปจับเขามาด้วยนะ
มีจริงเหรอ มีจริง
มีมีมี
ไอ้พวกเว็บมืดอะไรต่างๆอย่างที่เพิ่ง
อ่าเว็บเว็บใต้ดินเว็บผิดกฎหมายอะไรพวกเนี้ย
ค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะผู้ชายชาวโปแลนด์แต่ว่าอยู่ที่มิลานที่อิตาลีนะคะ
ฮะ
ไปหลอก ที่เห็นเนี่ยนะคะอยู่ในกระเป๋า
อืม
นี่คือกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่
อืม
เด็กผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบปีเป็นนางแบบชาวอังกฤษ ถูกผู้ชายคนนี้ล่อลวงให้มาที่มิลานโดยอ้างว่าเธอจะได้งานเดินแบบที่นั่น
อืม
พอมาถึงปุ๊บมอมยาบางข่าวเนี่ยว่ากันว่าฉีดยา บางตัวเข้าไปในเส้นให้เธอหมดสติ
อ่า
แล้วก็จับเธอใส่ในกระเป๋า
อืม
แล้วก็พาเธอเดินทางไปท้ายรถเนี่ย ก็ยังแปลกใจว่าไม่เสียชีวิตด้วยนะไปในรถคันนี้เดินทางจากมิลานไปที่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง
อ่า
โดยตั้งใจว่าจะเอาไปประมูลเพื่อให้ขายบริการทางเพศ
อืม
ผ่านออนไลน์อ่ะ
อืม
คุณต้น
นะ
แล้วก็เหมือนเธอเป็นไม่ใช่คนอ่ะเออจับเหมือนกับโชว์สินค้าด้วยนะคะให้ดูร่างกายของเธอว่าเป็นแบบไหนยังไงอะค่ะ หนึ่งสัปดาห์นะคะที่เอาไปอยู่กับไอ้คนนี้ที่ถูกจับไปได้ ตอนนี้โดนข้อหาว่าพยายามที่จะลักตัวอ่าข้อหาลักตัวไปอะค่ะ
ครับ
ประวัติของผู้ชายคนนี้ก็เคยมีประวัติจับเพื่อนผู้หญิง นำไปประมูลขายทางออนไลน์มาแล้วหลายครั้งด้วยค่ะ
ครับ
โดยมีการเขียนคำบรรยายและก็ตั้งราคาเริ่มต้นประมูลเอาไว้ด้วยนอกจากนี้ผู้ร้ายรายนี้ก็ยังได้เรียกค่าไถ่จากเอเจนต์และก็ครอบครัวนางแบบราว สิบสอง ล้านบาทโดยให้โอนเงินเข้าบัญชีที่มีการเข้ารหัสเอาไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่เธอจะไม่ถูกขายผ่านการประมูลค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าทางตำรวจอิตาลีเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
อ่า ส่วนกองทัพสหรัฐนะครับก็ออกมาประกาศหยุดการค้นหาเครื่องบินนาวิกโยธินที่ตกนอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียเมื่อวันเสาร์ห้ากรกฎาคมแล้วคือหยุดการค้นหานะครับแต่จะเปลี่ยนการค้นหาเป็นการเก็บกู้แทนนั่นก็หมายความว่าสันนิษฐานว่าทั้งหมดเสียชีวิตแล้วก็อาจจะใช้เวลาหลายเดือนเขาก็แจ้งญาตินักบินทั้งสามคนแล้วนะครับ
ตก ค่ะ หอไอเฟลค่ะตอนนี้ถ้าหากว่าใครไปจะต้องพบกับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างที่สุดเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปจับกุมตัวผู้ชายคนหนึ่งที่พกอาวุธมีดอยู่แล้วก็พยายามที่จะฝ่าฝืนมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
อืม
โดยตำรวจเนี่ยได้ ดูแลความปลอดภัยนะคะขณะที่สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าชายคนดังกล่าวพยายามฝ่าเข้าไปภายในหอไอเฟลโดยไม่ได้รับอนุญาตเลยถูกเจ้าหน้าที่สกัดแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อรูปร่างหน้าตาแบบไหนไม่เห็นละค่ะ แล้วก็ไม่มีรายงานว่าในการจับกุมเนี่ยมีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ค่ะปารีสเนี่ยมักจะเกิดการก่อเหตุก่อการร้ายบ่อยครั้งในช่วงนี้แต่ตามรายงานก็ระบุว่า ก็ยังไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวที่อยากจะไปซึมซาบบรรยากาศโรแมนติกของยุโรปเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะที่หอไอเฟลลดลงแต่ประการใดค่ะ
ครับ แต่นี่สิครับ เกรียนจีนสองคนต้องบอกว่าเกรียนและแก่แล้วด้วยนะคนหนึ่งสามสิบหกอีกคนสี่สิบเก้าอายุนะ
อือฮึ ค่ะ
ไปเยอรมันครับแล้วไปอีท่าไหนไม่รู้คึก ไปแสดงท่าเคารพ
อือฮึ ฮิตเลอร์
ท่าไฮฮิตเลอร์นะครับหน้าอาคารไลส์ทาร์กซึ่งเป็นที่ตั้งของสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างของเยอรมนีก็โดนสิครับเยอรมันเขามีกฎหมายเข้มงวดเกี่ยวกับการพูดจาแสดงการเหยียดเชื้อชาติหรือทำสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับฮิตเลอร์และกองทัพนาซีอยู่แล้ว
ค่ะ
พอสองคนนี้ไปทำปั๊บโดนจับเลยนะครับก็โดน ประกันตัวได้รับการประกันตัวไปคนละห้าร้อยยูโรนะครับหรือราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทข้อหาก็คือแสดงท่าอันเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับก็หวังว่าคงจะไม่มีนักท่องเที่ยวไทยไปเกรียนแถวนั้นนะ
ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะของคนแถวนี้เป็นเรื่องของความโหดร้ายของมนุษยชาติทีเดียวค่ะญี่ปุ่นนั้นรำลึก
อ่า ครับ
เจ็ดสิบสอง ปีของปรมาณูที่กองทัพสหรัฐนั้นได้ทิ้งใส่ฮิโรชิมาค่ะแล้วก็ถือเป็นบทเรียนแห่งประวัติศาสตร์ให้กับเกาหลีเหนือที่กำลังถูกลงดาบเรื่องการทดลองนิวเคลียร์ด้วย จะกลัวไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวนะ
<laughs> ถ้ากลัวไม่อยู่จนวันนี้หรอกครับ
<laughs> นายกชินโซอาเบะและชาวญี่ปุ่นร่วมพิธีรำลึกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะคะนับตั้งแต่เครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐทิ้งปรมาณูลูกแรกถล่มฮิโรชิมาเมื่อ หก สิงหาคมในครั้งนั้นคนเสียชีวิต หนึ่งแสนสี่หมื่น คนค่ะแล้วก็ลูกที่สองที่นางาซากิ วันที่ เก้า ห่างกัน สอง วันลงนางาซากิ เจ็ดหมื่นสี่พัน คน รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม สิบห้า สิงหาคมเลยโดยญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวที่ถูกโจมตีด้วยปรมาณูนี่คือเหตุการณ์เมื่อปี สองสี่แปดแปด นะคะ
ครับ
นายกชินโซอาเบะบอกว่าญี่ปุ่นหวังว่าจะผลักดันให้โลกปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในแนวทางที่ทุกประเทศสามารถตกลงกันได้และชาวญี่ปุ่นจำนวนมากยังมีความรู้สึกว่าการโจมตีด้วยปรมาณูครั้งนี้เป็นการก่ออาชญากรรมสงครามและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนื่องจากมีเป้าหมายที่พลเรือนค่ะ
ครับ
ด้านเกาหลีเหนือที่ถูก ยู เอ็น คว่ำบาตรรอบใหม่ครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิมและจีนกับรัสเซียซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ก็คัดค้านมาตลอดกับมีมติเห็นชอบในการคว่ำบาตรด้วยยืนยันยืนยันนะคะแม้มีการคว่ำบาตรแต่การเจรจาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งแล้วจะพบกับกีฬาและบันเทิงครับ
ค่ะ